มันช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราครับ อันนี้มีงานวิจัยมานำเสนอครับผมนะโดยที่เขาทำการทดลองครับผมนะครับ และค้นพบว่าการที่กลุ่มคนนะผมที่ฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight training ครับผมจะช่วยทำให้คนกลุ่มนี้มีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้การฝึก HIIT เข้ามาควบรวมเข้ากับการฝึก weight training ของเราครับผมนะครับ จะช่วยนะครับทำให้คุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น การกระตุ้นกล้ามเนื้อก็จะดีมากขึ้น การทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อก็จะดีมากขึ้นครับ และมันจะทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณฝึก HIIT เป็นประจำนั่นเองครับ และอีกงานวิจัยหนึ่งครับผมนะเขาไปค้นพบมาว่าการฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight training ครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่ฝึก weight training เพียงอย่างเดียว แล้วก็กลุ่มคนที่ฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio แบบความเข้มข้นต่ำครับ กลุ่มนี้นะผมจะมีค่า lipid profile นะครับที่ดีขึ้นค่า lipid profile ในที่นี้คืออะไรก็คือค่า HDL คือไขมันดี LDL คือไขมันเลวแล้วก็ค่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับผมดีขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อที่แล้วครับผมคือมันช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดของเรา แต่สำหรับหัวข้อนี้ครับคือเป็นงานวิจัยที่ยืนยันชัดเจนเลยว่ามันช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดของเราเนี่ยอย่างชัดเจนครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของระบบเลือดของเราดีขึ้นครับผมจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยนะครับภาพรวมดีขึ้น และที่สำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมฝึก weight training เป็นประจำควบคู่กับการฝึก HIIT ครับมันจะช่วยนะครับผมทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้อ แล้วก็สุขภาพของคุณโดยรวมเลยนั่นเองครับ